ถ้าเราพูดว่า 73 กลุ่ม รู้จักอัลลอฮ์ทั้งนั้น ได้ไหม ฟังให้ดีนะคำถามนี้นะ เขาถามว่าถ้าเราพูดออกมาว่า 73 กลุ่มที่นบีพูดอุมัตของเกยที่จะแตกในอนาคต 73 กลุ่ม ทุกกลุ่มรู้จักอัลลอฮ์หมดเลย ถามว่าได้ไหม นี่คือคำถามนะครับ พี่น้องครับ ไม่ว่าจะกีตาบเล่มไหน จะ กี่สิบเล่มจะกี่ร้อยเล่ม จะอาลิมอุลามะยุคไหน จะชื่ออะไรก็ตาม ต่างพูดเสียงเดียวกันเหมือนกันหมดในกีตาบบอกเหมือนกันหมด72 กลุ่ม ไม่รอดรอดกลุ่มเดียวทำไมถึงไม่รอดล่ะ เพราะดอลาละทำไมถึงดอลาละเพราะไม่มีมะริฟะต แล้วเมื่อไม่มีมะริฟะต แล้วเราจะไปว่ารู้จักอัลลอฮ์ได้ยังไง ไม่ได้หรอกครับ คนที่มีมะริฟัตก็อยู่ในกลุ่มเฉพาะในกลุ่มอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เท่านั้น ถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์คุณจะหามะริฟัตมาจากไหนล่ะ ทำไมถึงเขาไม่มีมะริฟัตอ้าวก็เขาไม่ยอมเรียนวิชาที่เกี่ยวโยงกับมะริฟัตโดยตรง ก็ไม่มีแล้วเขาไม่เรียนล่ะ ซึ่งอุลามะได้อธิบายในเรื่องนี้ยาวยืด72 กลุ่มที่นบีว่าไม่รอดเขาไม่ละหมาดได้ไง เขาละหมาด เขาไม่ถือศีลอดได้ไงถือศีลอด เขาไม่บวชได้ไง เขาไม่จ่ายซะกาตได้ไงเขาก็จ่ายซะกาตเขาไม่ไปทำฮัจญ์ได้ไงเขาไปทำฮัจญ์ เอาแล้วทำไมถึงนบีว่า กุลลุฮุมฟินนาร์อิลลาฟิรกะตันวาฮิดะ ทำไมถึงนบีพูดอย่างนั้น ทั้งหมดเหล่านั้นจะต้องชดใช้บาปของเขาไว้ในนรก เว้นแต่กลุ่มเดียวเท่านั้น อุลามะอธิบายสาเหตุที่เขาถูกลงโทษเพราะมะริฟัตเขาไม่มี เข้าใจนะครับ นั่นไม่ใช่ผมอธิบายเอง <laughs> คือไม่ยอมเรียนเกี่ยวกับมะริฟัตทีหนึ่งแล้วยังไปห้ามเขาอีก เหมือนคนไม่ยอมสังกัดมัซฮับนั่นแหละไม่สังกัดมัซฮับทีหนึ่งแล้ว ยังไปว่า ไอ้คนสังกัดมัซฮับเนี่ย งมงายมั่ง เต่าล้านปีมั่งโบราณมั่ง คำเครือมั่งหลงทางมั่งสารพัด เหมือนคนไม่ยอมเรียนสิว่าวิชาอุโซลแหละ ไม่เรียนทีหนึ่งแล้วไปเยาะเย้ยสารพัด แล้วถามอะไรสมควรไหมล่ะที่จะถูกเผานะ ฉะนั้นอย่าไปพูดแบบมักง่ายว่า73กลุ่ม รู้จักอัลลอฮ์ทั้งนั้นอย่าทุกครั้งที่พูดเราอาจจะต้องกล่าวชะฮาดะห์ทุกครั้งนะอย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะ อย่ามาขี้ฮกใส่ศาสนานะ จนสี่มัซฮับในฮุกกลมอิบาดัต คนเหล่านั้นไม่ซอ สาเหตุมะริฟัตไม่มี เหมือนบางคนที่พูดว่า คนทำดีทุกศาสนาได้เข้าสวรรค์หมด นะด้วยบางคนพูดอย่างนั้นนะ คนดีๆที่เขาทำดีศาสนาไหนก็ตามได้เข้าสวรรค์หมด เพราะสวรรค์อัลลอฮ์สร้างให้กับคนดีดูมันพูด ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์คือไม่มีความรู้แต่อยากจะพูด ไม่ทันจะเรียนก็ทำเป็นรู้เสียแล้ว ไม่ทันจะชัด ก็ไปฟันธงเสียแล้ว ไม่ได้นะครับไม่ได้ ถ้าใน72กลุ่ม มะริฟัตจริง เขาจะให้มือกับอัลลอฮ์สองข้าง มือสองมือและอยู่ข้างขวาทั้งสองทางซ้ายไม่มีนะ <laughs> ให้ใบหน้าด้วยให้ตาด้วยนั่นน่ะคนมีมะริฟัต ฉะนั้นอย่าไปพูดโมเมนะ คนที่มามีมะริฟัตเฉพาะในกลุ่มอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์และในขณะเดียวกัน ถ้าอยู่ในกลุ่มอะห์ลิสซุนนะฮ์แล้วไม่ยอมเรียนรู้ ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะที่จะมะริฟัตนะ แต่ก็โชคดีนะที่อยู่ในกลุ่มอะห์ลิสซุนนะห์โอกาสมะริฟัตมันสูงเพราะ มันมีหลักสูตรถูกบังคับจะต้องเรียน เพราะฮุกกลมเดิมของศาสนาในอัลกุรอานก็ระบุในหะดีษก็บอก เลยทำให้ อุลามะสายของเราทั่วโลก ผ่าน 1,400 กว่าปีมาแล้วจะให้ความสำคัญกับวิชาอุซูล เพราะมันสำคัญจริงๆเพิ่งมาถูกลดความสำคัญทั้งที่ความสำคัญยังมีนะความรู้สึกของคนที่ไม่เข้าใจศาสนามีความรู้สึกไม่สำคัญ เพิ่งมามีความรู้สึกแบบนี้ หลังๆนี่เองแต่ก่อนไม่ใช่ ทีนี้บางคนก็น่าอนาถตัวเองไม่เรียนทีหนึ่งแล้วก็ไปบาดตายคนที่เขาเรียน ไปขี้หกใส่ประวัติศาสตร์ ไปขี้หกใส่ซอฮาบะห์ขี้หกใส่อุลามะสารพัด ถึงขนาด บางกลุ่มยอมลงทุนนั่นแหละตัดต่อแต่งเติมอิบารัตกีตับเก่าๆมาพิมพ์ใหม่แล้วก็ตัดบางส่วนเพิ่มบางสิ่ง น่ากลัวมาก ฉะนั้น เรื่องศาสนาไม่ว่า ใครก็ตามแล้ว ถ้าเราไม่รู้เราอย่าพูดดีกว่า มันไม่อันตรายกับเรา เช่นเดียวกันเพื่อนเพื่อนเรา ที่ไม่รู้ถ้าเขาจะพูดเราก็ห้ามเขาไว้ ไม่ใช่ไม่ให้พูดนะให้เรียนก่อนแล้วค่อยพูด เพราะเราก็เห็นมามากต่อมากแล้วคนไม่ยอมเรียนศาสนา แต่มาพูด ทีนี้ออกอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวครับน่ากลัว ฉะนั้น จากคำถามที่ท่านถามว่าถ้าเราพูดว่า73กลุ่มรู้จักพระเจ้าทั้งนั้นได้ไหมไม่ได้ <laughs> พี่น้องครับ สายอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นอกจากจะต่อเนื่องพันกว่าปี มีจำนวนมาก ต่อเนื่องทีหนึ่งแล้วนะและก็มีจำนวนมากและวิชาการชัดเจนและเรียน ไต่เต้าระดับ ไม่ใช่กระโดดเป็นกบนั่นไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะห์สายเป็นสายกบนี่ไม่ใช่ สายอะห์ลิสซุนนะห์นี่จะเรียนตามลำดับ จะไม่กระโดด คนที่เรียนสายกระโดดไม่ว่าเขาหรือเรา เราสักทีถ้าเรียนสายกระโดด สิ่งที่เราพูดออกมาเพื่อนเอาคำพูดของเราถามกลับเราก็อธิบายไม่ได้แล้ว ถามว่าทำไมล่ะเพราะว่าเรากระโดด เรามาพูดทีหนึ่ง เลขที่51เพื่อนถามเลขที่ เลข49เขียนแบบไหน อ้อแอะอ้อแอะอ้อแอะถามว่าทำไมล่ะก็ไม่ได้เรียนนะเรียนทีเดียว50ไปเลย ไม่ไต่เต้าตั้งแต่1 2 3 4 5 6ไป พูดทีเดียวละ51 <laughs> น่ากลัวนะครับน่ากลัวมาก คือสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราต้องการให้คนอาวามได้รู้สิ่งที่เป็นจริงได้รู้ ตารตีบระดับวิชาการแต่ละขั้นแต่ละสาขาวิชา หุงข้าวยังต้องมีตารตีบพี่น้อง คุณยังไม่ทันจะล้างทีข้าวสารนะ น้ำยังไม่ทันใส่คุณรีบเหลือเกิน เอาไอ้ตั้งไฟซะแล้ว มันให้ได้หาได้เป็นข้าวสวยไหม ได้เป็นตอกนั่นแหละ หรือไม่ก็ข้าวสารไหม้ ต้องตารตีบนะครับ <coughs> ฉะนั้น ทำให้เรารู้ชัดเจนเลยว่า ถ้าเราพูดว่า73กลุ่มรู้จักอัลลอฮ์ทั้งนั้นได้ไหมไม่ได้อย่าไปพูดคำนี้เพราะคำนี้คือคำเท็จ คนที่รู้จักพระผู้เป็นเจ้าก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เท่านั้น นั่นก็ไม่ใช่ทุกคนนะน่าเฉพาะคนที่เรียน พอไม่เรียน บางคนก็ได้ระดับมุกอลลิด มุกอลลิดก็ขิลาฟอุลามะ เพราะยังไม่มาริฟาตล่ะ ทั้งที่ เราต้องการความปลอดภัย ความปลอดภัยเราก็ต้องเรียนให้ได้มาริฟาต บางคนไม่มาริฟาตทีหนึ่งแล้ว อยู่แค่มุกอลลิดหรอกนี่ ไปสถาปนาคุณสมบัติบะรูให้อัลลอฮ์แล้ว ทีนี้จบเฮเลยทีนี้ กลายเป็นมุกอลลิดก็ไม่ได้ที่นั่น กลายเป็นมุญัสซิมะห์เฉยที่นั่น กลายเป็นอยู่ในกลุ่มของ อะห์ลิดดอลาละห์72กลุ่มที่นบีว่ากุลลุฮุมฟินนัรทันทีเลยแหละ เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ผมพูดตลอดนะครับพี่น้อง ว่าทุกอามัลอิบาดัตเนี่ย ไม่ว่าเราจะละหมาดก็ดีละหมาดฟัรดูหรือละหมาดสุนัตก็ตาม ไม่ว่าจะถือศีลอดรอมฎอนหรือถือศีลอดจันทร์พฤหัสก็ตาม ไม่ว่าจะจ่ายซะกาตหรือทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็ตาม ทุกอย่างอิบาดัต จะยืนบนคำว่ามะริฟะตุลลอฮ์เป็นทุนเดิมนั่นจำให้ดีนั่น และไม่ว่าฟาดิลัตคนตายวันศุกร์ได้ฟาดิลัตนั้นตายคืนวันศุกร์ได้ฟาดิลัตนั้นตายคืน ตายวันบวช ตายจมน้ำตายอุบิเหตุ สิ่งเหล่านั้นเขาจะนับชาฮิดนับฟาดิลัตนู่นนี่นั่น ยืนพื้น ตัวคำว่ามะริฟะตุลลอฮ์นั่นแหละ ถ้าไม่มีมะริฟัตเขาไม่นับหรอกครับ ต่อคุณตายกำลังอ่านคุตบะห์เขาก็ไม่นับ ถ้าไม่มีมะริฟัตจำให้ดี นี่ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่มีมะริฟัตก็ได้เหมือนกันก็แสดงว่าซันตะปาปานั่นนะกำลังเทศ ให้กับศาสนิกชน พูดเป็นแสนแสนคน เกิดเป็นลมแล้วก็ตายก็ได้เข้าสวรรค์เลยกันนั้น ไม่มีมะริฟัตเขาไม่นับครับ ไปดูได้ใน ฟาริดะตุลฟารออิดไปดูได้ในฟาริดะห์ เป็นกีตาบที่ทุกคนเขาเรียน ไม่ใช่กีตาบที่ซื้อมาต่างประเทศแล้วก็ซื้อโกมุสมาแล้วก็อ่านเอง ชื่อกีตาบไม่มีใครเคยเรียนตัวเองก็ไม่เคยเรียนไปซื้อมาหรอกซื้อมาอ่านเองหรอก ไม่ใช่ชื่อนั้นล่ะ ไอ้นี่ชื่อฟาริดะตุลฟารออิดเป็นกีตาบที่ทุกคนเขารู้ทุกคนเขาเรียนทุกคนเขารู้จัก ไม่ใช่กีตาบแปลกๆไม่เคยคุ้นหู เราอย่ามาทำเก่งนะครับวิชาศาสนา ถ้าเราไม่เรียนนานจริงๆไม่ได้ครูที่เก่งจริงๆเราอยากนะที่เราจะแตกฉานจริงๆนั่น อย่าเพิ่งรีบอวดนี่อย่าเพิ่งรีบทำอาลิมนี่ มันจะทำให้เราเนี่ย พอติดมัสอะละห์ จะไปถามคุณนุรก็อายพอถามว่าทำไมเราสาวว่าเราอาลิมแล้วเนี่ย ทีนี้ตายในสภาพไม่รู้อิโนอิเน อันตรายครับ หลายต่อหลายคนแล้วคนที่มีชื่อเสียง ตายในดอลาละนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกสาเหตุอะไรนะ ก็เรียนมันน้อยเกินล่ะ ตำแหน่งมันสูงเกินเหตุ ทีนี้พอ จะไปถามใครเอาไม่ได้เลยตำแหน่งสูงอายคนนู่นนี่นั่น ผลสุดท้ายตายในสภาพดอลลาร์ละนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก น่ากลัวครับน่ากลัว บางคนก็พูดออกมาว่าเพิ่งรู้นะว่า ไม่ต้องละหมาดก่อนบางคนพูดนะไม่ต้องละหมาดก่อนถ้ายังไม่เรียนอุซูลุดดีน อันนั้นคือความไม่เข้าใจ นั่นคือความไม่เข้าใจ ศาสนาเนี่ยเมื่อมุกัลลัฟปั๊บ เขาให้เวลา6 เดือนในการเรียน ภาคฟัรดุอีน6 เดือนคนที่ตั้งใจเรียนเขาได้มะริฟัตแล้วนะ ยิ่งลูกหลานเรานี้เราสอนตั้งแต่เด็กยังไม่บรรลุเราก็เริ่มสอนแล้ว เพียงแต่ว่าตอนเด็กนั้นนะ ลูกหลานเราอาจจะไม่เข้าใจฮุกุมอากาศ แค่นับได้วาญิบมุสตะฮิลฮารุส เท่านั้นเอง แต่ยังไม่เข้าใจ วาญิบอาการคืออะไร มุสตะฮิลอาการคืออะไรฮารุสอาการคืออะไรยังไม่เข้าใจเท่านั้นเอง แต่พอบรรลุนิติภาวะศาสนาให้6 เดือนนะครับ เรียน6 เดือนเรียนทั้งวันทั้งคืนให้เวลาพักนอนอิบาดัตและก็กินข้าวทำความสะอาดตัวเองเท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้ยากอะไรมะริฟัตอยู่ที่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนเท่านั้นแหละและครูคนสอนนั่นน่ะ ก็ต้องหาคนที่เข้าใจสักนิดที่เราจะไปเรียนนั้น พี่น้องครับนบีพูดชัดเจน ลาตะซิฮุลอิบาดะห์อิลลาบิมะริฟะติลมะบูดนั่นหนึ่งหะดีษ ไม่ซอฮอามัลอิบาดะห์อิบาดะห์อะไรล่ะ อัลอิบาดะห์เจนซียะ ชนิดอิบาดะห์หมดเลย เห็นไหม อีกหะดีษหนึ่ง ลาตะซิฮุลอิบาดะห์ อิลลาบะดะมะริฟะติลมะบูด ไม่ซอฮอิบาดะห์เหมือนกันเว้นแต่หลังจากที่รู้จักผู้ที่เขากราบไหว้ แต่ดีนะที่อุลามะยังอธิบาย สำหรับคนที่เพิ่งเข้าอิสลาม พอกล่าวชะฮาดะห์ปั๊บ ให้ละหมาดเลย และมะริฟัตล่ะ เข้าใจนะครับ สำหรับเขา ให้เขาเชื่อกับสิ่งที่เขากล่าวชะฮาดะห์ ความแตกฉานด้านมะริฟัตจะถูกอนุโลมให้เขาคอยเรียนไปข้างหน้า เหมือนกับคนที่เข้าอิสลามปั๊บเขาให้ละหมาด อ่านฟาติฮะห์ยังไม่ถูก สำหรับเขาเขาอนุโลมแต่ถ้าทั่วไปได้ไหมอ่านฟาติฮะห์ผิดไม่ได้ เข้าใจนะครับ นี่แหละครับเราต้องเรียน ฉะนั้นวิชาอุซูล ถึงแม้ว่าณตอนนี้ เรายังอยู่ในสภาพมุกลิดสมมุตินะ เราก็อย่าท้อ เราก็เรียนไปเรื่อย ในสภาพที่เราเรียนหวังว่าอัลลอฮ์อนุโลมให้กับเรา เพราะสติปัญญาแต่ละคน ไม่ใช่มันจะไบรท์กันทุกคนและไม่ใช่มันจะโง่กันทุกคน มันก็มีเกรดของแต่ละคนสติปัญญาและการเรียนรู้เพดานการบินมันก็ต่างกันด้วย เข้าใจนะและครูผู้สอน ก็ต่างกันด้วยนายกเขาได้ครูระดับนั้นนายงอได้ครูเกรดดีกว่า นายจอได้ครูระดับห่วยแตก อีกนายหนึ่ง ได้ครูระดับสับปะลังเค มันก็ต่างกันเหมือนกัน ปัญญาเราก็เหมือนกัน ฉะนั้น การเรียนของเราให้เราเรียน อิบาดัตเราก็อิบาดัตไป เข้าใจนะครับ เพราะรายละเอียดของวิชาการมันเยอะ เราอย่ามาพูดแบบพร่อยๆในสภาพที่เราไม่ทันจะรู้เรื่องแล้วก็ไม่ทันจะชัดแล้วก็พูดไปแล้ว มันก็ไม่ได้ เหมือนกันนั่นแหละ เลยคำว่าลาตะซิฮุลอิบาดะฮ์อิลลาบิมะริฟะติลมะบูดเนี่ยมันกินหะดีษที่เป็นอักลาบีที่ใช้กับมุสลิมที่ผ่านการเวลาเรียนแล้วแต่ไม่ยอมเรียน ยอมละหมาดแบบไม่มีมะริฟัตนะ เข้าใจนะครับ ส่วนคนที่ เขากำลังเรียน ไอ้คนที่เพิ่งเข้าอิสลามจะมีมะริฟัตตรงไหนล่ะ ก็อนุโลมสำหรับคนนั้นแหละ เหมือนกับเขาเพิ่งเข้าอิสลาม3 วันที่แล้วไอ้นี่เข้าเดือนบวชแล้วก็บวช ในสภาพที่เขาบวชเขาคันหูก็เอาคัตเติ้ลบัตมาปั่นหู ถามว่าเสียไหมนั่นบวชเขานะ ถ้ากับเราเสียแล้วเรารู้ล่ะแต่เขาไม่เสียเขาไม่รู้ล่ะ เข้าใจไหมล่ะ ไอเราจะมาพูดว่าเพิ่งได้ยินนะปั่นหูเนี่ยนะเสียบวช <laughs> คือพูด <laughs> ก็ไม่เข้าใจไม่ได้พูดไปทำไม ใช่นั่นแหละที่ผมบอกว่าพยายามเรียนให้เข้าใจเรียนให้มากนี่ เรียนให้เข้าใจ เพราะความรู้มันอยู่ที่ความเข้าใจ ตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจตราบนั้นเรายังไม่มีความรู้ <coughs> เราก็ได้ยินบ่อย ที่นบีว่ามันยุริดิลลาฮุบิคอยรอผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้ผู้นั้น ให้ความดีเขาเยอะๆ ยุฟักกิฮุฟิดดินแน่นอนอัลลอฮ์จะให้ผู้นั้นเข้าใจศาสนา แต่สมัยนี้มันแปลก คือไม่เข้าใจขอให้ได้เถียงนี่ ไม่เรียนศาสนาขอให้ได้เถียงนี่มันแปลกแปลก แต่ถ้าเรื่องเถียงศาสนานี่ในร้านน้ำชานั่นน่ะ มันจะทุกร้าน และหลายหลายคนด้วยในร้านน้ำชา แต่ถ้าเพื่อนยื่นกีตาบให้อ่านให้อธิบายสักบรรทัดเปล่าอ่านก็ไม่ได้ แต่เถียงศาสนาเก่งแรงแต่ว่า อัลลอฮุอักบัรอย่ามาเก่งร้านน้ำชาเขาไม่ชมหรอกครับ ท่านมีความรู้จริงท่านเปิดสอนเลยคนอาวามอีกเยอะที่ต้องการความรู้ จนปัจจุบันนี้บางแห่ง เขาแทบจะไม่ได้ฟังของจริงเลย เขาฟังแต่ของนาโบฟังแต่ของปลอมที่เขาหลอกเท่านั้นบางแห่งนะน่าเอ็นดูนะ ถ้าท่านมีความรู้ท่านสอนเลย ได้ประโยชน์กับตัวท่านได้ประโยชน์กับคนอื่น ช่วยค้ำจุนศาสนาช่วยเหลือคนที่หลงทางให้อยู่ในแนวทาง ท่านอย่ามาเก่งในร้านน้ำชาอย่ามาเก่งในเฟซ อย่ามาเก่งบนโต๊ะคอมยามีความรู้สอน